อ๋อ
เสียภาษี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนีไม่พ้น
ถามว่าทำไมคนถึงหันมาปลูกกล้วย
ครับศูนย์จุดสาม
นะสามพัน บาทกับร้อยบาทจะเลือกอันไหน
ต่อล้านเนี่ย
แล้วถ้าเป็นร้อยล้านล่ะเป็นพันล้านล่ะภาษีเท่าไหร่ เขาจะต้องเสียภาษีแพงๆอย่างนั้นหรือ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาคุยเรื่องการเสียภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่านะเพราะว่าเห็นข่าวกำลังมาดังมากเลยที่ว่าปลูกกล้วยกันกลางกรุงเนี่ยผมก็เลยอยากจะรู้ให้พี่เรือนเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาที่ผมอยากรู้ตรงนี้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับภาษีที่ดินทำไมในเมืองเขาปลูกต้นไม้กันเต็มเลยช่วงนี้ครับณปัจจุบันนี้พี่
สวัสดีครับผมทนายเรือนนะครับก็ค่อนข้างจะมีความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งเคยไปอบรม เรื่องการเก็บจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของสภาทนายความมาด้วย นะครับสำหรับเจตนาของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นน่ะโดยเฉพาะในการเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยทางภาครัฐมีเจตนาที่จะให้เจ้าของที่ดินทุกแปลงได้นำที่ดินมาใช้ประโยชน์ไม่ใช่ให้ปล่อยเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าถ้าเอามาทำประโยชน์เนี่ยประชาชนคนยากคนจนก็จะได้ทำงานด้วยมีงานทำเพราะฉะนั้นจึงได้จัดเก็บภาษีในอัตราที่สูงสำหรับที่ดินรกร้างว่างเปล่า ที่ดินเกษตรกรรมสำหรับทำเกษตรไม่ว่าจะ ทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์หรือประมงเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรเนี่ยนะฮะหรือว่าปลูกต้นไม้ทางด้านการเกษตรพืชสวนพืชไร่เก็บภาษีในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปล่อยเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ทำประโยชน์จะจัดเก็บภาษีอย่างหนักในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสาม แล้วก็จะปรับภาษีขึ้น ทุกๆสามปีจะปรับภาษีบวกขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
หนีไม่พ้น
ถามว่าทำไมคนถึงหันมาปลูกกล้วยก็ลองคิดดูนะครับว่าถ้าต้องเสียภาษี ศูนย์จุดสาม
ครับศูนย์จุดสาม
นะสามพัน บาทกับร้อยบาทจะเลือกอันไหน
อ๋อ
นี่กรณีที่ต่อล้านเดียว
เอาเอาเอาตัวเล็กๆก่อนต่อล้านเนี่ย
แล้วถ้าเป็นร้อยล้านล่ะเป็นพันล้านล่ะภาษีเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อ๋อถึงว่าพื้นที่แพงๆตอนนี้ปลูกกล้วยกันน่าดูเลย
ปลูกกล้วยถามถามว่าเป็นการเลี่ยงกฎหมายไหมอ่าก็ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายก็ต้องการให้ใช้ประโยชน์อยู่แล้ว
ครับ อยากให้อย่างนี้อ่า
แต่จะทำประโยชน์ในด้านใดเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับที่ก็ต้องเห็นใจเขาซื้อมาเพื่อจะมาทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แต่ในขณะนี้มันทำไม่ได้เขาจะต้องเสียภาษีแพงๆอย่างนั้นหรือเขาก็ปรับเปลี่ยนชั่วคราวมาทำแปลงเกษตรก่อน
ครับ อืมแล้วแล้วถ้าเกิด ไม่เสียภาษียังดื้อด้านอยู่ยังยังทำไม่รู้เรื่องอยู่ทำเขาเขามีบทลงโทษไง
ก็คือ คือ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 จริงๆเนี่ยนะฮะกฎหมายเนี่ยเขาก็จะเพิ่ม ภาษีรกร้างว่างเปล่า
ครับ
เขาจะเพิ่มภาษีขึ้นเป็นขั้นบันไดพอปีหกหก
ครับ
ก็จะเป็นจาก ศูนย์จุดสาม เพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม ก็จะเป็น ศูนย์จุดหก
อ๋อเริ่มเพิ่มปีหน้าแล้วด้วยแล้วเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ่า คือคือตามกำหนดนะนะ
ครับ
ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของปีสองห้าหกหกเนี่ยแหละ
อ๋อปีนี้เลย
อ่าปีที่จะถึงเนี่ยต้องเสียภาษี
ที่จะถึง
ศูนย์จุดหก แต่ว่าทางภาครัฐจะขยายเวลาอัตราเดิมหรือไม่อยู่ที่กำหนดอีกทีหนึ่ง
อ๋อกำลังกำลัง
นะแต่ถ้าไม่กำหนดก็คือ ศูนย์จุดหก แหละแล้วพอครบอีกสามปีก็เป็น
ครับ
ศูนย์จุดเก้า เป็น หนึ่งจุดสอง ขยับเพิ่มขึ้นไปจนถึง สามเปอร์เซ็นต์
โหมหาศาลนะฮะ
มหาศาล
โอ้ถ้าสมมุติเรา
ก็คือล้านละ สามหมื่น บาท
ล้านละสามหมื่น
ของราคาประเมิน
ถ้าเราถือครองต้องเสียอยู่แล้วหนึ่งล้านเนี่ยก็เพิ่มไปเดือนสามปีล้านสามปีล้านแล้วก็บทลงโทษถ้าเกิดเรายังเพิกเฉยอยู่ขนาดไหนมั้งครับ
อืม คือมันก็มีอยู่มาตรการอยู่หลายมาตรการนะมาตรการที่หนึ่งถ้ากำหนดให้ไปเสียภาษีอย่างเช่นช่วงเนี้ย เดิมเนี่ยต้องเสียภาษีภายในเมษาแล้วก็ขยับมาพฤษภา
ครับ
ถ้าไม่เสียในเวลาที่กำหนดก็จะมีเบี้ยปรับ
ครับ
บวกอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
นะมาตรการที่หนึ่ง
ครับ
มาตรการที่สองถ้ายังไม่ยอมเสียภาษีอีกทาง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดเก็บภาษีก็จะทำหนังสือไปถึงกรมที่ดินระงับการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ยังไม่สามารถที่จะโอนขายโอนอะไรได้โอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้
อ๋อ ครับ
จนกว่าจะจ่าย
ภาษี
ภาษี
ครับแล้ว
ให้ครบถ้วน
เอ่อมีอีกไหมฮะมี
มีอีกนอกจากนั้นถ้าสามปีแล้วยัง
ไม่ไม่จ่าย
ยังไม่จ่ายภาษี
ครับ
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีอำนาจที่จะยึดอายัดที่ดินแปลงนี้ขาย
ขนาดนั้น
นำเงินมาจ่ายภาษีได้
โอ้โห ต้อง
นะ
ถึงตัวแน่นอนนะฮะ
ก็คือถ้าทิ้งไว้ก็ หมดแน่นอนที่ดินรกร้างว่างเปล่า
ยังไงก็ ยังไงก็ถึงตัวแน่นอนนะฮะน่าน่าจะเป็นการตื่นตัวเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆหรือผู้ถือครองที่มีนายทุนใหญ่ๆเขาทำการเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
ครับ ทำกันแล้วทำกันเยอะมากก็คือคนที่รู้
นะฮะ ทำกันหมดแล้ว
ก็ทำแล้วแต่บางคนเนี่ยยังไม่รู้เพราะว่าบางทีหนังสือยังอาจจะไม่ถึงตกหล่นหรือยังไงเนี่ย
ใช่ ข่าวอาจจะไม่ถึง
ก็ยังไม่ได้เสียพอมาเสียอีกทีนึงอ่ะหลายตังค์เลย
หลายตังค์เลย
ต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะปีนี้ต้องรีบทำให้เสร็จเพื่อปีหน้าจะได้ไม่ต้องเสีย
ครับ
ภาษีในแบบที่ดินรกร้างว่างเปล่า
อืม โด โดยเบื้องต้นเลยฮะและและและนี่เราก็ทางทีมงานเราเนี่ยรับนะครับรับปรึกษาเรื่องภาษีนี้ฟรีนะครับและการพัฒนาเนี่ยเราก็พัฒนาให้โดยมีค่าใช้จ่ายตามจริงเราทำให้
ครับ ครับก็ก็ทำอยู่ที่ที่ทุกวันนี้ก็ทำอยู่
ครับ
แล้วก็ดูแลในเรื่องของอ่าการคิดคำนวณภาษีขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยว่าคิดคำนวณถูกต้องไหมสามารถลดหย่อนได้ไหมอันที่หนึ่งอันที่สองปรับเปลี่ยนจากที่ดินรกร้างว่างเปล่าให้เป็นแปลงเกษตรเนี่ยไม่ใช่ทำเสร็จแล้วก็จบกันนะเราก็ต้องไปแจ้ง
ครับ ครับ เราทำให้ถึงจะแจ้งสถานที่ราชการเราแจ้งให้เสร็จนะ
ว่าตอน อ่า ไปแจ้งว่า บัตรนี้เนี่ยมันเป็นแปลงเกษตรไปแล้ว
อย่างง่ายๆเลยเรารับทำจากต้องเสียกลายเป็นได้
ก็คือเสียภาษีถือว่าเป็นรายจ่าย
ใช่ไหมฮะ ครับ
นะฮะแต่ถ้าไม่ต้องเสียภาษีกลับได้ผลผลิตมาก็เป็นรายรับ
รายรับใช่
จากรายจ่ายมาเป็นรายรับ
ใช่เราเราทำให้ขนาดนั้น
นะ กรณีที่ดินรกร้างว่างเปล่าที่ต้องเสียภาษีสักแปลงใหญ่หน่อยก็ปีละล้านน่ะ
ครับ
นะแต่แทนที่จะเสียกลับได้เงินกลับมา
ใช่และยั่งยืนด้วย
ยัง ยังตลอดไปครับ
ยั่งยืนตลอดไปเพราะว่ายังไงก็ต้องทำถ้าสมมุติทำไปแล้วปล่อยให้รกร้างก็เจออีก
คือที่ดินเนี่ยที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในมือในทุน
ครับ
นะหรือผู้ที่รอขายเข้าใจว่าเดี๋ยวก็ขายแล้วเลยไม่ได้ทำอะไร
ครับ ฮะ
จะให้คนเช่าก็กลัวว่าเลิกเช่าแล้วจะไล่ยาก
ครับ
นะจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้ต้อง
ต้องเก็บไว้ก่อน
เลยเก็บไว้ก่อนไม่ทำอะไรเลย
อ่าฮะ
อ๋อแต่นี้เราไม่ได้แล้วภาษีแพงมากครับ
ถึงตัวแน่นอนถึงตัวแน่นอนนะครับ
ต้องทำถึงตัว
ก็ รับงานนะครับ
ทำแล้วได้ประโยชน์
รับงานเลยนะครับพี่โอก็ใส่เบอร์ต่อเลย
เบอร์ศัพท์เราติดต่อเราอยู่ใต้คลิปนะครับ
ครับ
ไว้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
อ่าฮะโอเค
โอเค